แม็กลูกของคุณแม่
เพ็ญนภาผ่องพรรณครับผม
ถึงบนไล่ก็ต้องไล่บ่
แม่นครับถึงบ่ไล่ก็ต้องไล่สิไปโง่ดอกมันหยัง
เออ ดีก่อนที่สิมาอยู่เกียงไกรนี่ก่อนนั้นเฮ็ดหยังอยู่อยู่ใส่มา
<laughs> บ่ได้บ่ได้ลำบ่ได้หยัง
จักปี
สองปีครับประมาณสองปีกว่า
สองปีที่ไว้รับแล้วก่อนสองปีนั่นล่ะ
ก่อนสองปีนี้อยู่อ่าสังกัดหมอลำใจเกินร้อย
เออก็คืออยู่กับแม่
แม่นครับ แม่นครับอยู่กับแม่เลย อยู่กับแม่โดยตรงเลย
อ่า ซึ่งซึ่งสองปีที่บ่ล่ำน่ะเป็นหยังคือบ่ได้ไปล่ำอ้าย
สองปีเนี่ยก็คือแบบว่าเออออกมาเฮ็ดธุรกิจของเจ้าของประมาณนี้เข้าเข้าเป็นหมอลำไหมครับบ่รู้ผมบ่รู้คือกันว่า
อ่า เออ
เวลาห่างจากเวทีมาโดนแล้ว
อ่า
ก็เข้าเป็นหมอลำจะได้เฮาก็ต้องกลับขึ้นมาลำอยู่คือเก่า
อืม
แล้วมันก็สบเวลาสบโอกาสพอดี
เออ
ว่าวงเกรียงไกรนี่เพิ่นเพิ่นสิเปิดโตปีนี้พอดี
เอามาฮอดดราม่าล่าสุดดีกว่า
เออครับลงคลิปว่าแม่มาสอนลำเกรียงไกรอีสานศิลป์เอียงประมาณนี้
เออ
แต่ก็หลายคนก็บ่เข้าใจกับเขาว่าคอมเมนต์ว่า ซื้ออีกแล้วเหรอเออวงเกรียงไกรซื้ออีกแล้วบ่
เออเนี่ยอีกแล้วบอก เออ
ง่ายอีกแล้วบ่เออ
เออ แม่เพ็ญนภาไปเฮ็ดหยังกับเกียงไก่ไม่ได้เกี่ยวข้องกันถือซื่อตัวอีกแล้วบอก
แมนแมนครับบ่ได้เกี่ยวของอิหยัง ถือซื้อตัวอีกแล้วบ่
แล้วแม็กตอบไปว่า
ผมตอบว่า
เออ
เอาเอาเอาตามคอมเมนต์เลยเนาะ
เออ
ผมก็ตอบว่า มันสิเป็นคนอื่นคนไกลได้จังได
เออ
เพิ่นก็มาสอนลูกสอนหลานอหยังประมาณนี้
เออ ซึ่งลูกหลานน่ะก็คือกูที่เป็นลูกเลย
ครับ
ลูกไม่เป็นลูกธรรมดาก็คือ
ครับ
ออกมาจากหมองนั้นของเพิ่นเลยจริงๆวะ
ครับ ออกมาจากนั่นล่ะเออก็เลยประมาณนี้ก็เลยตอบฟาดไป
เออ